ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง bye bye
ไม่ให้ปิ๊งได้ไงก็หนูทำผมทรงนี้มาเนี่ย
เออ
วันนี้เขา request นะเขา request ว่าเขาอยากมัดเปียเปียแค่นี้ไม่พอมัดใจหรอกหนูต้องไว้ผมยาวไปกว่านี้
งั้นรอหนูไว้ผมยาวหนูจะเอาผมมามัด
เอามัดเปีย
มัดเปียครับ มัดให้ยาวกว่าเดิม
น่ารักดีฮะน่ารัก
อ่ะติดฝนเฉยๆก็ได้แต่ไม่เอาฝนตก
ติดเธอไม่ได้หรอ
วันนี้เราติดฝนไม่ใช่หรอ
เฮียไม่ได้บอกว่าจะร้องเพลงติดเธอเฮียบอกว่าติดเธอไม่ได้หรอ
ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป
สวยนะ
ต่อเวลาอีกนิดคงไม่ว่ากัน ถ้าฝนตกอยากมีคนดูแลไหม ให้ผมไปดูแลไหมครับ
ตกมาเลยครับฝนตกมาเลย
เอาทำไมโสดล่ะ ไม่ได้มีเราอยู่แล้วหรอ
อุ้ยวันนี้หนูแบบว่าแพรวพราวมากเลยนะ
มันต้องมีคนที่แบบรู้สึกว่ามันทำให้เราเอ๊ะมั่งแหละเนาะ
เอ๊ะ
เอ๊ะว่าเขาชอบเออเราชอบเขาชอบเราหรือเปล่าไอตอนนี้ผมว่าผมก็มีนะ
เออหนูหมายถึงอะไรครับ
มันเอ๊ะยังไงนะ
เออ
เลื่อนขึ้นไปเป็นแฟนของเธอคนเดียว
วันนี้เฮียรู้สึกทรงเฮียไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ทำไมอะครับ
หนูแพรวพราวเกินแล้ววันนี้รับไม่ค่อยไหวด้วยเก่งเลยเนี่ยเอ๊ะคนนี้น่ารักจัง
ใครน่ารักอ่ะ
อะไรหนูเนี่ยวันเนี้ย
ไปดีกว่า
เดินไม่ถูกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
หรือว่าตัวฉันตกหลุมรักของเธอซะแล้ว นี่กันทั้งคู่เลยครับ
แต่หนูเคยได้ยินไหมว่าคนน่ารักมักใจร้าย
แต่หนูไม่ใจร้ายนะ
เฮียก็ไม่ได้ใจร้ายเฮียใจดีสปอร์ตสายเปย์
เดี๋ยวจะหลอกให้หมดเลยครับ
จริงๆเฮียก็รู้แหละว่าหนูหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอกนะ
ถ้าไม่รู้จะไปวิ่งเล่นที่ไหน มาวิ่งเล่นในใจเราไหมจ๊ะหนูพูดเฉยๆครับไม่มีอะไร
ทำไมเฮียรู้สึกไม่ชินเท่าไหร่จริงๆเป็นอย่างนี้ทุกวันก็โอเคอะหนู
เพลงต่อไปหนูให้เฮียพูดชื่อเพลงดีกว่า
พี่ชอบหนู
ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงพี่ที่สุดจะอยู่กับตัวเองยังไงก็ไม่ไหว Oh baby you're my special one เพราะพี่สำคัญที่สุดแล้ว
ไม่ใช่ว่าหนูสำคัญที่สุดเลย
ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงพี่ที่สุ ดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว เมื่อกี้ยังไม่ได้ยินชื่อเพลงชัดๆเลยอ่ะ
โอ้โห วันนี้รู้สึกเหมือนโดน หลายเข็มมาก
อาถามทุกคนก็ได้เมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะครับ
พี่ชอบหนู
มันยังไม่จบเลยนี่
แล้วหนูชอบพี่ป่ะ
เอา
ก็
ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงพี่ที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว ก่อน พี่สำคัญที่สุดแล้ว
เออ วันนี้ยอมให้หนูวันหนึ่ง วันนี้เฮียรู้สึกไปไม่ถูก
ฮ่าฮ่า
หนูรู้สึกแบบว่าเป็นผู้ชนะ
วันนี้ชนะครับปกติหนูจะแพ้นะ
น่ารักเนาะ
น่ารักอะ
โอ้ยไปยืนใกล้ๆ ไม่รู้ว่าเฮียทนสายตาหนูได้ยังไง
เริ่มเขิน
แล้ววันนี้พี่เอ็นผมทนไหวแล้วเนี่ยฮะ
เริ่มเขิน
แล้ววันนี้พี่เอ็นผมทนไหวแล้วเนี่ยฮะวันนี้แบบว่าเสียอาการเก่งๆไปหมดเลยวันนี้